สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โฮมออฟฟิศทำเลศักยภาพติดถนนเพชรเกษม ต้องบอกว่าโฮมออฟฟิศนะคะถือเป็นตัวเลือกที่ทำให้คนในยุคนี้สนใจที่จะลงทุนเพื่อตอบโจทย์ทุก part ในครั้งเดียวเลยค่ะ เพราะคุ้มค่าในอนาคต ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ ความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของคนรุ่นใหม่ จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ การมุ่งหน้าหาทำเลตึกใหญ่เพื่อเช่าเป็นสำนักงาน จึงไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆ ในตอนนี้ เพราะหากต้องจ่ายค่าเช่าทำออฟฟิศอย่างสูญเปล่า แต่ลองเปลี่ยนเป็นการผ่อนโฮมออฟฟิศที่ให้ทั้งบ้านที่อยู่อาศัย และสถานที่ทำงานในพื้นที่เดียวกัน เป็นการลงทุนอสังหาเป็นของตัวเอง และยังเป็นมรดกให้กับลูกหลานในอนาคตได้ด้วยนะคะ ในช่วงที่การทำงานอาจจะพักลงอย่างเช่นตอนนี้ เราก็ยังได้บ้านที่เป็นของเรา และถ้าสถานการณ์ปกติ เราก็จะได้เริ่มทำงานอีกครั้งในพื้นที่โซนออฟฟิศที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม โฮมออฟฟิศจึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่ลงทุนเพียงครั้งเดียว สามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานในอนาคต ทั้งธุรกิจที่คุณสร้าง บ้านที่คุณอยู่ และสถานที่ที่รวมทั้งสองอย่างไว้ในพื้นที่เดียวกัน และตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารพาณิชย์รีโนเวทใหม่ 2 ห้องติดกัน ติดถนนเพชรเกษม ตรงข้ามวัดท่าตำหนัก จำนวนชั้นทั้งหมด 3 ชั้นบวกชั้นลอยค่ะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ เนื้อที่ดินทั้งหมด 49 ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยที่มากถึง 421 ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นบวกชั้นลอย หน้ากว้าง 12 เมตร ลึก 9 เมตร สูง 4 เมตรค่ะ จอดรถได้ 4-6 คัน มีแอร์และห้องน้ำทุกชั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชั้น 1 ค่ะ ในส่วนของชั้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นชั้นลอยค่ะ ซึ่งเราจะสามารถมองวิวหรือมองบรรยากาศที่อยู่ชั้นล่างได้นะคะ ชั้นลอยนะคะ เราจะมีเป็น1ห้องทำงานขนาดใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ เราไปชมชั้น2กันค่ะ ชั้น2นะคะ จะออกแบบนะคะ ให้เห็นกระจกเยอะนะคะ ก็จะทำให้มีแสงจากธรรมชาติเข้ามาค่ะ และต่อมาค่ะ โบพามาชมชั้นที่3นะคะ เป็นชั้นบนสุดค่ะ แต่พอขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ รู้สึกโปร่งโล่งมากค่ะ ด้วยการออกแบบของตัวภายในอาคารค่ะ และนี่ก็คือวิวชั้น3ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเป็นเส้นถนนสายหลักนะคะ ที่มีรถวิ่งพลุกพล่านตลอดเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับโฮมออฟฟิศหรืออาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกับถนนเพชรเกษม ทั้งบรรยากาศภายในและภายนอก รวมถึงบริเวณรอบๆ น่าสนใจเลยใช่ไหมคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อฝ่ายขายที่เบอร์โทรด้านล่างเพื่อนัดหมายเข้าชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ